เติมเงิน Ragnarok Mobile แบบ UID ราคาดี สะดวกดี ปลอดภัยดี ต้อง Power Gacha พิเศษกว่านั้นเติมครบ 5,000 บาท รับ standee น่ารักน่ารักจากทางร้านได้เลย หรือใครที่สนใจเติมเกมอื่นๆ ก็สามารถสแกน QR Code หรือกดที่ลิงก์ใต้ description ของคลิปนี้ได้เลยนะครับผม สวัสดีครับผมเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกคนนะผมวันนี้ก็อยู่กับผม junqko ในเกม Ragnarok Mobile Eternal Love กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตกิจกรรมกันอีกแล้วนะครับผมก็บอกเลยนะครับว่าเพิ่งอัป patch ใหม่นะครับแต่ว่าแพ็กเกจอะไรต่างๆก็ยังคงมาตามเวลาตามไทม์ไลน์เหมือนเดิมนะครับโอเคครับเข้ามาที่เติมเงินกันเลยนะครับเมื่อเข้ามาที่เติมเงินแล้วนะครับเรามาดูครับจะเห็นว่ามีกล่องใหม่ครับชื่อว่า Comodo Gift Box นั่นเอง เอ๊ะ ชื่อกล่องนี่เหมือนจะบอกใบ้อะไรเราหรือเปล่านะ หรือว่าจะมีเมืองโคโมโดเข้ามาหรือเปล่านะครับ อันนี้ผมเดาเล่นๆนะครับ โอเคครับ ก็กล่องนี้นะครับผมในตัวกล่องเนี่ย ก็จะได้รับเป็น Oracle Crystal 6 ชิ้นนะครับ Oracle Dust 4 ชิ้น และมีโอกาส 25% นะครับ ที่จะได้รับ Komodo Specialty นะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นเอาไปแลก Headwear ได้นั่นเองนะครับ ก็เหมือนกับทุกๆเดือนครับผมก็คือจะได้เป็นคูปองมาแล้วก็สามารถนำไปแลกเป็น costume อะไรต่างๆได้นะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเรามาลองซื้อกันดูครับ ผมจะลองซื้อสัก10กล่องก่อนนะ โอ้โห บอกเลยว่าฟอนต์ใหม่นี่สบายตาเหลือเกินนะครับ อ่ะไป ใส่รหัสแป๊บหนึ่งนะครับผม โอเคครับผมกดซื้อเรียบร้อยนะครับผม10กล่องนะครับ10กล่องนี่ก็ 25% นะครับ อ่ะเดี๋ยวมาลองดูกันว่าจะได้หรือเปล่า เดี๋ยวลองเปิด1กล่องก่อนครับปุ๊บ มันก็จะเป็นแบบนี้ Oracle Dust Oracle Crystal นะครับผม อันนี้คือเกลือนะครับ เพราะว่า ไม่ได้คูปองนะครับผม อ่ะไปต่อ คูปองเป็นหน้าตาแบบนี้ครับ เป็นปลานะครับ เป็นปลาน้อยนะครับ Komodo Specialty นะครับผมตัวนี้นะครับ ก็ จะมีให้แลกนะครับผม เป็นพวกนี้เลยนะครับ เป็นเหมือนตัว กาชาล่างนะฮะ ตัวเฉยเลยวะตัวกาชาล่างของเซิร์ฟจีนนะครับ อันเก่าเนาะ อ่ะ มีอะไรบ้างเอามาดูกันนะครับบาโฟจูเนียร์ซัมเมอร์นะครับผมอ่ะปึ๊บกดใส่ดูด้วยครับ เป็นส่วนหลังนะครับ ตัวนี้จะได้ AGI 5นะครับผม Critical 5 แล้วก็มีโอกาส 5% นะครับ ฟรี Magic Damage นะครับผม แล้วก็ทุกๆค่าฟรี 50 เนี่ย จะมีโอกาสฟรีเพิ่มอีก 1% สูงสุด 15% นะครับผมก็คือรวมๆกันก็คือจะหลบหลีกได้ 20 เลยนะครับผม20% เลยครับ เป็นสายหลบหลีกหลบเวทนะฮะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ดีหรือเปล่านะครับ อาจจะหลบพวก ซอพวกวิอะไรได้หรือเปล่านะครับผมโอเค แล้วก็ที่สำคัญก็คือฝากสมุดได้ ATK และ MATK อย่างละ 1% นั่นเองนะครับผมก็สำคัญมากนะครับผม ถัดไปครับ Miss Conch นะครับ ตัวนี้ก็ได้เลือด 500 นะครับผม Def กับ M Def อย่างละ 5% ทำให้ Def ของศัตรูในระยะ 3 เมตรทั้งหมดลดลง 4% แล้วก็ M Def ก็ลดลง 4% ด้วยนะครับ ก็ ผมมองว่าเฉยๆนะ ผมมองว่ามัน ตัว damage อะไรเขาก็มีเจาะเกาะอะไรกันอยู่แล้วก็คิดว่าน่าจะไม่ได้อะไรมากนะครับแต่ที่สำคัญเนี่ยคือฝากสมุดได้เลือด120นะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหลังอีกแล้วครับเป็นตัวเงือกแล้วก็ โผล่มาจากหอยสังนะฮะโอเคนะครับถัดไปครับ Happy Watering Canwell นะครับผมตัวนี้นะฮะก็เป็นส่วนหางครับผม damage monster ธาตุ wind บวก 10% ก็คือตีพวก monster ธาตุลมแรงขึ้น10 เปอร์นะครับแล้วก็โดนธาตุลมเบาลง10 เปอร์ด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญครับฝากสมุดได้ ATK และ MATK อย่างละ6นั่นเองนะครับผม ก็ลืมบอกครับอันแรกเนี่ยใช้5ตัวนะครับอันนี้จะใช้อย่างละ3ตัวแล้วก็ที่เหลือจะเป็นอย่างละ1ตัวครับตัวนี้ก็เป็นน้องปูนะครับผมเพิ่มเลือด100แล้วก็ Water Damage 3% นั่นเองนะครับฝากสมุดได้ Max HP 60นะครับน่ารักดีอันนี้นะครับถัดไปครับเป็น ผ้าพันคอนะครับผม Tree Butter Shellfish นะครับตัวนี้ก็เพิ่มเลือด100แล้วก็ damage ต่อ monster ธาตุไฟ 5% นะครับ ATK 4 ด้วยครับฝากสมุดนะครับแล้วก็สุดท้ายเป็น แว่นนะครับผมแว่นตัวนี้ก็ได้เลือด100แล้วก็ damage ต่อ monster ธาตุลบ 5% นะครับอันนี้คืออะไรวะเนี่ย น่าจะหมายถึงไร้ธาตุหรือเปล่าครับไม่แน่ใจเหมือนกันแล้วก็ฝากสมุดได้เลือด60นั่นเองนะครับผมก็หลักๆคิดว่าไม่ได้มีอะไรที่จำเป็นมากนะครับก็คือเปิดแค่ อันเดียวก็พอนะครับผมฝากสมุดก็พอแต่ผมไม่แน่ใจอันแรกครับว่ามัน work หรือเปล่านะครับไอ้ free magic damage นะครับก็ต้องลองไปใช้กันดูนะ แต่ก็น่าสนใจดีนะ ที่เหลือเฉยๆเอามาใส่เป็นแฟชั่นฝากสมุดน่ารักน่ารักได้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมเปิดต่อแล้วกันนะครับผมปุ๊บ โอเคเกลือครับ ปุ๊บโอ้โหทีละกล่องไม่ work โอ้โหได้2ครับ5ได้2นะเดี๋ยวผมลองเปิดทีเดียว5เปิดทีเดียว5ปุ๊บโอ้โหเปิดทีเดียว5แม่งมาแค่1ครับ เกลือมากครับผมได้แค่3เองอะนะไม่เป็นไรผมเปย์อีก ต้องเอาอีกหน่อยวะ เอาอีกสัก10ป่ะ อีก10ปุ๊บ149เหลือแค่149ละเปิดทีละกล่องน่าจะ work กว่าเอ้ยมาว่ะ4ครับ ผมไม่อยากเสียแมวเยอะแล้วขอเถอะ5แล้วโอเคได้ 1% แล้วตอนนี้ผม ปุ๊บ โอเค ปุ๊บ6แล้ว เฮ้ยผมว่าเปิดทีละกล่องมากว่าว่ะ ปุ๊บมากว่าว่ะเพื่อนโอ้โหไม่มาแล้วว่ะ มาเพื่อน ไป ก็20กล่องครับผมได้แค่7นะครับ20กล่องผมได้แค่7นะ แต่จริงๆก็ถือว่า สูงกว่า rate นะครับเพราะว่าถ้า20กล่องตาม rate จริงๆแล้วมันน่าจะต้องได้5นะครับโอเค ผมแลกเป็นตัวนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับเอา Attack 1% นะครับนี่ ปึ๊บนี่เลยฝากสมุดไป นี่ ได้ ATK และ MATK 1% แล้วนะครับผมแค่นี้ก็ สบายใจแล้วนะครับผม โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับแพ็คนี้นะครับก็ลองเปิดกันดูนะครับ ก็ส่วนตัวผมคิดว่ามันน่าจะไม่ต้องเปิดเผื่อหลายอันนะครับคือเปิดแค่ครบเซตแล้วก็น่าจะได้แล้วแต่ก็ นี่ผมเปิดไป20อันเลยนะ300แมวเนี่ยคือได้แค่ 1% อันเดียวที่เหลือเดี๋ยวผมต้องไปเติมหาอีกนิดหน่อยแหละเนาะโอเคฮะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะครับหรือว่าอาจจะไม่ได้ตามอีเวนต์นะครับถ้าเห็นแล้วก็ลองดูแล้วกันว่าเราจะเปย์หรือเราจะไม่เปย์นะครับ นะก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับหวังว่าเป็นประโยชน์เนาะยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก channel ของ junqko นั่นเองนะครับผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยต้องขอลาไปเพียงเท่านี้ครับยังไงก็ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ